สบายดี มาพ้อกับบ่าวน้อยสาวรุ่งอีกแล้วเนาะ มื้อนี้จะพามาเบิ่งสาวรุ่งปิ้งบาร์บีคิวกินพี่น้องเอ้ย ปิ้งบาร์บีคิว มีรวมกัน มีแตง มีพริก มีหัวหอม มีหลายอย่างเนาะ ปิ้งบาร์บีคิว มีปิ้งบาร์บีคิว แล้วก็มีปิ้งไส้ ปิ้งพวงนมนำเด้นี่พี่น้อง มื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งสาวรุ่งปิ้งกันเลย มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันพี่น้อง มากินปิ้งบาร์บีคิวนำกันเด้อ ปิ้งบาร์บีคิวให้ลูกให้หลานกินพี่น้อง นี่สุกแล้ว เป็นไงพี่น้อง หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ ปิ้งบาร์บีคิว
ธิดา ได้ ได้ลูก
ปิ้งกินกันเองพี่น้อง
ใส่จาน เจ้าบ่ออกไปเบิดโลด
ปิ้งใส่เตา
เอาใส่จานออกไปเบิด
หอมๆ เลย
เพราะมันหมูเด้ มันบ่แม่นงัว
อันนี้ก็คือปิ้งพวงนม ปิ้งหมู ปิ้งไส้ เคยกินบ่พี่น้อง ปิ้งพวงนม ปิ้งพวงนมกับปิ้งไส้นี่หอมหอมเลย หยำป๊อดๆ หยำอร่อยดีพวงนม มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง นี่เป็นไง เหลืองอุ้ยๆ เลยพี่น้องเอ้ย ปิ้งใส่เตาถ่านนี่หอมดีเด้พี่น้อง มา มา มากินนำกันเด้อ เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่ นี่เตาปิ้งย่างพี่น้อง เตาปิ้งย่าง หน้าตาเตาปิ้งย่างเป็นຊີ້แหละ เอา ขอบใจที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวน้อยสาวรุ่งเด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบใจ.